财务、收入、成本、利润、支出。这个视频我们来学习关于会计和关税常用的单词。คลิปนี้เรามาเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับบัญชีแล้วก็ภาษีกันค่ะ ก่อนจะไปเรียนกันอย่าลืมเคาะจอเคาะใจแล้วก็แชร์แบ่งปันรวมถึงกดติดตามช่อง Poppy Yang เหล่าซือไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของการเรียนรู้ค่ะ เริ่มจากคำว่า บัญชีก็ใช้คำว่า 会计 会计 บัญชี การเงิน 财务 财务 การเงิน ยกตัวอย่างเช่น 财务部门 财务部门 ก็คือฝ่ายการเงินหรือแผนกการเงินนะคะ 财务 การเงิน 部门 คือแผนกหรือฝ่าย 财务部门 账目 账目 ก็คือรายการบัญชี ยกตัวอย่างเช่น 核对账目 核对账目 ก็คือการตรวจสอบความถูกต้องของรายการบัญชี คำว่า 核对 ก็คือตรวจสอบความถูกต้อง 账目 ก็คือรายการบัญชี 核对账目 收入 收入 รายรับ อย่างเช่น 公司今年的收入 公司今年的收入 ก็คือรายรับของบริษัทในปีนี้นะคะคำว่า今年แปลว่าปีนี้公司บริษัทตัว的ใช้แสดงความสัมพันธ์แปลว่าของหรือที่收入ก็คือรายรับ公司今年的收入ก็คือรายรับของบริษัทในปีนี้ ส่วนคำว่ารายจ่ายก็ใช้คำว่า 支出 支出ก็คือรายจ่ายอย่างเช่น 支出超过了预算 支出超过了预算ก็คือรายจ่ายเกินงบประมาณที่เราได้กำหนดเอาไว้นะคะคำว่า支出ก็คือรายจ่าย超过แปลว่าเกิน ส่วนตัว了แปลว่าแล้ว มันเกินออกไปแล้ว超过了预算เราเคยสอนไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ预算ก็คืองบประมาณ ดังนั้น支出超过了预算ก็คือรายจ่ายเกินงบประมาณที่กำหนดเอาไว้ค่ะ成本成本ต้นทุนอย่างเช่น降低成本降低成本降低แปลว่าลดลงมา成本ก็คือต้นทุน降低成本ลดต้นทุน利润利润แปลว่ากำไรอย่างเช่น利润比去年多利润比去年多ก็คือกำไรเนี่ยมันมากกว่าปีที่แล้วนะคะ利润ก็คือกำไร 比ใช้ในการเปรียบเทียบแปลว่ากว่า去年แปลว่าปีที่แล้ว多ก็คือเยอะ ดังนั้น利润比去年多ก็คือกำไรสูงกว่าปีที่แล้ว หรือว่ากำไรเยอะกว่าปีที่แล้วค่ะ大家学会了吗？现在是小测验的时间了。ตอนนี้ก็เป็นช่วงของแบบทดสอบนะคะ ยังจำได้ไหมคำนี้แปลว่าอะไร核对账目，核对账目 พิมพ์คำแปลภาษาไทยไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ 不要忘记给 Poppy Yang 老师点红心，还有分享 อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็แชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจให้ Poppy Yang 老师ด้วยนะคะ。